สวัสดีค่ะ เอาถุงมือก็มาแต่ไม่ใส่ เดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วกองไว้ก่อนค่ะ ค่อยตัดค่ะ มาเข้าป่ากันอีกแล้ว ล่วงล่วงด้วย ป้าก้อยก็มาด้วยเด้อวันเนี้ย เก็บคนละมุมจ้ะ โอ้ย วันนี้ฝนกระตกเห็ดกระสิเก็บบลูเบอรี่กระสิหาจ้ะ เอาให้หมดเลยวันเนี้ยออเดอร์เรา เดี๋ยวตะกร้านี่มาจ้ะ ผลพยายามเก็บฟังทางผล ตัดขากัน ตัดขากันดีกว่า ไม่ถ่ายคลิปหรอป้า ป้าก้อย
มันฝนตกก็เลยยังไม่อยากเอากล้องออกมา
โอ้โห
กล้องป้าไม่ค่อยดี มันเซนซิทีฟกับฝนมาก
ถ่ายเป็นช็อตๆไป ไปจ้ะ ปึ๊บเอ้ย มีอีกบอมีอีกบอ ขึ้นข้างบน แต่ป่านี้ก็คนเขาก็จะเก็บ ด้วยแหละเก็บกิน แสดงว่าคนเขามาเก็บแล้วแหละ ไปจ้ะ โอ้ยไม่ก็ได้เนาะ เนี่ยค่ะเวลาเราลมแรงๆนะคะมันพัด อันนี้ตกใหม่ใส่เฮ้าด้วยค่ะ ข้ามไป ข้ามไปก้าวขากระบอก <laughs> คนเก็บ คนเขาเก็บกินแล้ว เสียก็มี เก็บเอา จะเจ้า ข้างล่างมีกลุ่มหนึ่ง อุ้ย เก็บเข้าไปก่อน พี่น้องติดสวัสดีล้นลาดอีกแล้วบัดนี้ เก็บเห็ดเร็วก็ได้เนาะ จะรีบไปไหนพันสิวะ <laughs> เก็บเห็ดสากกับมวนเนาะจ๊ะเนาะ เห็นเร็วเกินไปกะโอ้ย น้องว่ะ จะฝ่าไปใส่แต่ จะไปทางนั้นกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เมื่อก่อนติมาคนเดียวเนาะ นี่หลายหลาย อลังการเลยล่ะจ้ะ เขาเจ้าตัดต้นไม้มันก็ เห็ดมันก็หายไปจ้ะ วันนี้ไม่ได้เอากล้องติดหน้าอกมาจ้ะ เพราะว่าฝนมันตกเด้ เห็ดอีหยังนี่ โอ้ย บ่แม่นจ้ะ ก่อนแถวนี้ก็มีเห็ดหนังแกะหนังไก่ดูเด้อ แครอทดอกหนึ่ง เฒ่าบ่น้อ มื้อนี้มือสังหารเห็ดมาแล้ว หอบจ้า มื้อนี้คลิปสั้นคลิปยาวก็อย่าว่ากันเด้อ ก่อนแถวนี้มันมีเห็ดหนังไก่เด้ ตอนนี้ก็บ่เห็น บ่เห็นจ้ะ ตรงนี้ก็มีคนเก็บแล้วเหมือนกัน มาบ่ทันเขาเจ้าจ้ะ ว่าข้างในเห็นอยู่ ข้างในเห็นอยู่ อึ๊บ นี่เด้ ฮอยสัตว์เพิ่นเล่นบ่จ้ะ แตกหมดเลย ขาใหญ่ๆจ้ะ ใหญ่แล้ววะ เก็บบลูเบอร์รี่นิดหน่อย เก็บเห็ดนิดหน่อยบลูเบอร์รี่นิดหน่อยแล้ววะ เป็นเบาไทย <laughs> มันใหญ่เอ้ยวะ เสียงเห็ดสัตว์มันเล่นจ้ะบ่แม่นคนเก็บดอก สัตว์มันเล่นจ้ะ สัตว์มันจิกจิกจิก โอเคตัดขากันจ้ะ ว้าวจ้าจ้าจ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ย ได้แล้วหนึ่งออเดอร์ งามตะหัก จุปุอยู่ เนี่ยดอกหนึ่ง แต่ยังน้อยอยู่ ตัดขาละเด้อจ้า นี่ ตัดแค่ว่าบ่ให้ดินมันเข้าไปโดน ดอกอื่นนะจ๊ะก็แค่ แล้วห้องเสียงให้ทำความสะอาดอีกรอบนึงจ้ะ ผึ้งหวานได้บ่เนาะ บ่ได้เลยจ้ะเนี่ยเห็นบ่ เสียดายเด้ออ่ะไปซ้ำนี่ล่ะ พี่น้องเห็นน้ำเห็ดเป็นโผล่อยู่เนาะ <coughs> เจอเห็ดมะพร้าวจอดเก็บค่ะ มีหลายดอกเลยที่ได้มาหลายดอก นี่ พริกซบอสอเห็ดนางไก่ มี โอ้ยอันนี้เท่า อันนี้พริกซบ พริกซบเท่าบอ อันนี้เท่าบอ Yeah, I see a little bit. โอ้ยขนมละไอเห็ดมะพร้าวเยอะมากว้าวดู งามคักจ้ะ นี่เอาเดอเฮา สวยงามมาก ที่ได้หลายดอกเลย เยอะ เยอะเยอะเยอะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ รอบนั้นก็ได้ไปเพิ่นหลายอยู่จ้ะ เนี่ยดูสิ ดูสิ
Oh,
There plenty here.
plenty coconut.
Here. โอ๊ย โอเค
Stensopp?
No, I don't know.
Hæ?
I don't know.
Nei, fløyelssopp. I plast. Nei, i steinsopp.
Nice stand ikke stensopp.
Steinsopp. Nei, det er fløyelssopp.
Ikke นะโอ้โหเห็นแล้วก็แล่นใส่เลยจ้ะ ไปหาอีกก่อนสามทางจ้ะ
เจออีกแล้วกลุ่มหนึ่งเห็ด
นี่เห็ดบักพร้าวจ้ะเดี๋ยวพร้าวชอบเป็นหมู่คือกันเด้อค่ะ กลิ่นหอมมาก อากาศมันชื้นมันก็สิเป็นสีนี่ค่ะ อากาศมันแห้งจะเป็นสีออกดำๆคล้ำๆเนาะ ถ้าเขาเป็นเขาก็จะออก ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังงามค่ะเห็ดบักพร้าว อันนี้เห็ดแครอท เห็ดแครอทได้บ่ ได้บ่นี่ ได้จ้ะเห็ดแครอท สีอาจจะไม่สวย แต่ก็ได้อยู่เต็มเลยค่ะแต่ว่ามันน้อยไว้มันเสียเนาะ อันนี้คือเห็ดบักพร้าวอุ้ยลมแห้งจ้ะพี่น้อง ลม โอ้ยหลายคัก เสียไปกันหลายจ้ะ นางทากนางทาก ดูนะบลูเบอร์รี่ก็มีอยู่แต่ว่าบ่หลายจ้ะ เห็ดบักพร้าวอีกกลุ่มหนึ่ง งามเนาะค่ะเนาะ เพียตรงนี้ก็มีจ้ะ นี่ตีข้าวหมานแท้เนาะหมานเห็ดบักพร้าวอุ้ยคอหัก ลองดูงามคักจ้ะ กินนี่หอมคือบักพร้าวด้วยเด้ ตีคำว้ายนี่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  ดีนะเขามาเบิ่งจ้ะ นี่ ดอกงามๆเลย นี่จ้ะ จ้า อ้าเพียเห็ดบักพร้าวจ้ะพี่น้อง โอ้โห หลายคัก นี่เขานัดปียาย้อน มินี่มินี่เฮีย มินี่เฮีย เยอะมากป้าเอ้ย เยอะมาก
Oh, now she find out smell coconut, can eat coconut.
ยะ ยะ
Back there also.
Have everywhere.
เยอะเหรอ
เยอะมาก ว้าวนี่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 
อะไร
เยอะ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 นี่นี่นี่ตื่นเต้น
ไหน
ตื่นเต้นมากเลย เห็นเห็ดอันเนี้ย
This one.
นั่นแหละ เก็บเลยจ้า
ฮะ
มินี่มินี่
Ja, du må lukte coconut.
ยูเดี๋ยวลุกแต่
Men når de
ยูเดี๋ยวลุกแต่เขาขนาด
Jo, men det her begynner å bli gammel.
ยูมอกชาลาทู
เดี๋ยว
Den kan vi ikke for den dårlig.
มองเนี่ยมองเนี่ย
อีกแก
ป๊าด
Ja, den har sopp på sopp.
ฮะฮะวัดเห็ด อ๋อ มันเป็นชลา
มันขาใหญ่มากเลยนะ
นั่นแหละ
Het it het.
มันเป็นเชื้อราเหรอ
เป็นชลาไม่เอา
Oh,
have plenty.
อารมณ์เสีย
very good.
นี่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 ดูปะ ก้อยเอ้ย
Come on, be happy.
Yeah, I happy also.
There you go. เก็บเก็บเก็บ
เฮียมียามียามียาเฮียเฮีย
อายุเหยียบมันเนี่ย
You not see เหรอ
What is here? I want three old kremle here.
เนี่ยมันเยอะมากเลยป้า
ใช่เปล่าวะเนี่ย
ใช้ดมดู
โอ้โห
โอ้ยนี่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 เต็มเลยโอ้ยทำไมมันเยอะแท้วะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเห็ดมะพร้าวด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเฮาด้วยค่ะ ไม่ได้ทักทายสวัสดีเลย
เก็บใกล้ๆมันว่ะ
ฮะ มาเก็บไว้ใกล้ไฟนี่
ไม่ใช่เปล่าวะเนี่ย
ไหน
Det fin gupp gupp.
โอ้ยโอ้ยกุ๊บกุ๊บ
ไหน
ย้อนโชคดีจังเลยได้กุ๊บกุ๊บ
ไหน
เนี่ย
ใช่ ดมดูมันก็เป็นนั่นแหละ นั่นแหละ ถ้ามันออกมันจะออกเป็นพื้นๆออกเป็นกลุ่มๆ เออ สนุกจะตาย
เออว่าข้างในนึกว่ามันสวยดีเว้ยมันไม่ค่อยกล้าเก็บเท่าไหร่หรอก
นี่เดทลักกันทะเลละสตาร์ทคำออโซทรัค
Sopp.
ทรัคทะเลละเฮ็ด
All you take, come here.
ฮะ
นะ
อู้ทรัคทะเลละนี่ค่ะ
อุ้ย
This one new taste.
เออมะนาวเหรอเห็ดมะนาว
เห็ดมะนาว เห็ดมะนาว
New taste.
ยาเห็ดมะนาว
แครมละ
Look nice, eh?
อ่า
<laughs> Come on.
ฮะ
Look nice, eh?
Yeah, take I like also.
Yeah, you get look.
แต่นี่ไม่ใช่เป็น
Let's see.
Oh, I not see.
Let's see.
Very nice. เฮ้ย
Hey, new taste.
Yeah, nice. This one I know.
Huh?
I taste before.
You taste before?
Yeah.
Yeah, I just show you.
ว้าพี่ยอน นับ
I not need it.
นะชิลัมเก็บเก็บ
Yeah.
ไอ้ดอกสีน้ำตาลนี่มันอะไรกินได้ใช่ไหม
ดอกสีน้ำตาลก็เราต้องเก็บมาดูก่อนมันมองไม่เห็นหรอก โอ้โห พี่ น้อง
Very nice also.
Very nice. ใจชวนนะ have blue ปะ
Oh, <laughs> look big.
Yeah, look everywhere เลย Very lucky you stop here. You talk with someone.
Yeah, that's enough. Not want us to. He said this is gonna go.
Okay, you don't want we go.
You cannot get to drive. I want to talk because it's a No, baby.
โอเค อุ๊บ เดี๋ยวนะ take one.
Yeah, if I can do.
เอ้ยเห็ด ผึ้งขาลายดอกนะ แล้วก็เก็บ นี่ไงเห็ดมะนาวเห็ดมะพร้าว นี่ ดอกใหญ่ดอกสวยน้ำย้อน very big climb last day also. ปาด ปาดปะปะโอ้ยโอ้ย พ่อใหญ่ หลายค่ะพี่น้อง ที่หูแรงแล้วจ้ะนี่ ต้องไปยางของนายยางเลยจ้ะ มองนู้เห็ดบักพร้าวพี่น้อง นี่ที่เห็น ปะก้อยเราเก็บอยู่ใส่ ปาด มองดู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  ดอกมันจะงามๆจ้ะพี่น้อง very much ป้าปา เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็ดมันปูบ่ตื่นเต้นนะคะเพราะว่ามันปูเขาหูว่ามันหลายเนาะแต่ว่าอันนี้ค่ะมันหายาก Yeah, very nice.
This not pepper is.
ดูสิดูสิดูลูกดูลูก เนี่ยโอ้ยนั่นเลยป้าปาแค่แครอทแค่ควัน เบิ่งดู
Let me try.
เนี่ย หมูพี่น้องเบิ่งดู สะออนค่ะเบิ่งไปหอดเงาหอดโคนเพิ่นจ้ะ We know แล้วเนาะ we have played it really good, very big cars. หลายๆได้ยอน We have plenty.
Huh?
We have plenty. You see, very big also.
1, 2, 3.
อู้ไหนแคมละเอ้ย I think carrot. Okay.
It's not good.
You can check one more time. Here there, here there. โอ้นี่เด้นี่เด้โอ้นี่เห็ดพริกไทย เห็ดพริกไทยบ่เอาจ้ะเพราะเพิ่นบ่เอาออเดอร์เนาะ เก็บแครอท Yeah.
Carrot okay?
Yeah. นี่นี่ มาป้าดนี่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  เนี่ย ไอตื่นเต้นมาดันอันนี้อีก เนี่ย ตื่นเต้นมากกว่า เห็ดอันนี้อีกจ้ะพอเห็ดมันปูอีกเนาะ ว่ามันหลายเด้ พอเห็ดมันปูห้องหูว่าป้าด ปะก้อยไปใส่ละปะก้อยปะก้อย อยู่นี่เยอะมาก
Not come here because it's so up to.
Yeah, when I have here also. มันสวยมากเลย
Back from here.
อย่ามาเว้นตาดิปะปะ ก็คือบอกกระป๋องจะมา เจ้าสิมาทาคอยเฮ็ดหยัง ยังไงอันนี้
Many small
Yeah, papa, I see many also.
This one more than what.
Yeah. ฟังขาเป็นขาเลย ปน ปลาอื่นยางจนหาตาสวดค่ะ มาพอเนาะมาพอจังเสีย ตาหกๆแบบนี้ พอดีครับ
You film them when you come up.
Yeah.
Because they're very nice. They go up for tree.
Yeah, very nice. Okay.
Okay, thanks.
Yeah.
You know this, you see this carrot here? Okay.
แครอทแครอท
You see this?
โอ้ yeah.
Yeah, go close to this. Very many, very, very small also.
อุ้ย very nice. Yeah, เก็บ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 ปาดปาดปุ่นนะ everywhere เลยปุ่นนะย้อนปะก้อย
<laughs> All the way here.
Yeah, but take we
And where you sit are very small also.
yeah, we take some more the leaf here.
Yeah, but where you sit are very small.
Huh?
Look here.
I don't know, I don't see.
<laughs> You look here.
Yeah, can be small here because we know they have plate have here.
And have here also. And come like here also, I see.
Yeah,
Here also.
fall down also. Just carrot. Okay ไหม think okay.
Yeah, take it.
อุ้ย โอ้ยเยอะคักเยอะแน่ เยอะอีหลีอ๋อเหรอ เยอะโผเยอะโผ
All three foot.
Yeah.
<laughs> Head free.
เห็ดเห็ดเห็ด นี่น่ะเต็มอยู่ย้อน ย้อน everywhere. หลายคักจ้ะ ที่มาตื่นเต้นอันนี้มันพี่น้องเอ้ยเห็ดอันนี้เด้อเห็ดคลิป เห็ดอันนี้อย่างเดียวจ้ะ มามา
This home place
Yeah.
for <laughs> coconut.
Yeah, yeah.
<laughs> We go from there. Look like.
Yeah, ปิด everywhere เลย Now we come collect time, baby. นี่
And
Yeah.
here.
We think we come collect time.
And here also.
That's why we have plenty. ปีดไปย้อนป้าป้าย้อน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 
They're not so heavy.
Nice, but very much. Yeah, I think he happy with this one. Not happy with Cantarella.
But everywhere เบิ่งดูเบิ่งดู
Yeah, step on one of those.
You can see good.
Oh, here it is.
Yeah.
Inside me.
Everyone, every small, many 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 small. เป็นยังไงน้ำกลนติบ่ทันติดอก ใส่มา ยอดเบิ่งดูค่ะ ค่ะโอ้ย ขายาวสวยรวยแล้วจ้ะ มา ปาด ปุนะปุนะ two ปุนะ inside two three inside this one not correct yeah. เล่นซับ จะขามันเปาะเปาะจ้ะพี่น้อง เอา <laughs> ไม่แทง แทงอีปิอีปิอีปิ นี่ในขั้นทะเลละมันบ่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไข่เห็ดจ้ะ งามค่ะ ปุ่นนะแค่รถแต่ว่า คือสิบดีหรอกจ้ะ พาพญาย้อนแลนจนเมื่อย มันหลายเนาะ ไม่รู้เห็ดยังไง ใช่ไหมเห็ดแครอทไหม ไม่ใช่ ยะ We go outside. เอ๊ะ we go outside. โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ ซุมติดไปปลาใหม่แล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเนาะ กับการเก็บเห็ดมันมะพร้าวของเฮาจ้ะเบิ่งดู ได้หลายเด้นี่ ดอกใหญ่ๆจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ นี่จ้า อย่าเทได้ อย่าเทอีก อย่าเทอีก อย่าเท We broken easy. นี่ค่ะ เหาะจุดเดียวได้นี่พี่น้อง หลายคักเนาะ จุดเดียวจุดเดียว ขาใหญ่ด้วยดูนะ ว้า ติดสิลองเอาไปซิมเบิ่ง มันรสชาติมันแซ่บเนาะ ขาปอกแห้ง ไป จะไปป่าใหม่กันนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้จ้า สรุปให้เบิ่งเนาะ ขอบคุณค่ะ